พาไปลองบุฟเฟ่ต์ติ่มซำในย่านบางนา ทานไม่อั้นจัดเต็มคุณภาพพรีเมียมแบบนี้ ในงบเบาๆ แค่หนึ่งใบเทามีทอน วันนี้เที่ยวตกมันพามากันที่ร้านอาหารสุยซิน อยู่โรงแรมโนโวเทลกรุงเทพบางนา ภายในร้านอาหารบรรยากาศดีน่านั่งมากค่ะ เมนูติ่มซำ all you can eat สั่งได้ทั้งหมดนี้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นจีบกุ้งจีบหมูฮะเก๋า ลูกใหญ่เนื้อแน่นเต็มปากเต็มคำ อันนี้คือสาหร่ายห่อกุ้งเต้าหู้ปลาซอสไข่เค็ม ปลานึ่งซอสมะนาวและอื่นๆ อีกเพียบเลยค่ะ ของทอดก็มีนะคะ หรือจะเป็นซาลาเปาลาวาคือดีงามสุดๆ ส่วนหน้านี้มีทั้ง appetizer main dish ซุปข้าวแล้วก็ของหวาน เลือกได้ชนิดละหนึ่งอย่าง ตัว appetizer แนะนำเป็นไก่แช่เหล้าหรือจะเป็นหอยเชลล์ชุบขนมปังอันนี้คือชอบมาก ส่วนซุปมีให้เลือก 3 อย่างนะคะ กระเพาะปลาเนื้อปู เกี๊ยวน้ำกุ้ง และกระดูกหมูตุ๋นยาจีน ในส่วนจานหลักแนะนำเป็นเป็ดย่างหมูแดงเนื้อนุ่มฉ่ำมาก แนวข้าวและเส้นก็มีด้วยนะ ข้าวผัดมาแบบหอมกระทะมากเลย ปิดท้ายด้วยของหวานแคนตาลูปฉ่ำๆบัวลอยน้ำขิง ผลไม้รวม หรือจะเป็นไอศครีมก็มีนะคะ อาหารที่นี่อร่อยคุณภาพดีมากค่ะ แนะนำชวนเพื่อนมาหลาย ๆ คน จะได้สั่งทานได้หลาย ๆ อย่างเลย บุฟเฟ่ต์ติ่มซำ all you can eat จัดเต็มขนาดนี้ ในราคาเริ่มต้น 959 บาท เป็นมื้อกลางวันนะคะ และมื้อเย็นในราคา 1,299 บาท ใครสนใจต้องรีบจองเลยนะ จะบอกว่าคุ้มค่าสุดๆ